สวัสดีค่ะ พบกับมินิมันนี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ แอดหายไปนานมากเลยต้องขออภัยด้วย พอดีว่าแอดสุขภาพไม่ดีมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นประจำเดือนตั้งแต่แอดสอบอะค่ะ จนถึงวันนี้แอดยังไม่หมดประจำเดือนเลยนะ ยี่สิบ กว่าวันแล้วนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นไปอีกสักพักเนี่ยแอดคงจะต้องไปหาหมอแล้วเนาะ ก็สุขภาพแย่มากๆเลยนะคะ ช่วงนี้ต้องดูแลตัวเองให้มากๆอะเนาะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะฝนก็ตกแล้วก็อากาศก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ก็ดูแลตัวเองกันด้วยเนาะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำเว็บไซต์หรือว่าแอปนะคะ ที่ชื่อว่า บิทคับ แต่ว่าเราไม่ได้มาแนะนำวิธีการสมัครหรือวิธีการใช้งานเบื้องต้นอะไรแล้วนะคะ เพราะว่าแอดเคยทำไปแล้วเนาะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีหารายได้จาก บิทคับ อีกช่องทางหนึ่งนะคะ หลายคนอาจจะทำเป็นแล้ว แต่ว่าหลายคนที่เป็นมือใหม่เนี่ยซึ่งอย่างที่เคยบอกไปนะคะว่าในช่องของเราเนี่ยคนที่เข้ามาดูส่วนใหญ่จะเป็นมือใหม่ทั้งนั้นเลยเนาะ ก็อาจจะยังไม่รู้จักหรืออาจจะเคยเห็นแต่ว่ายังไม่รู้ว่าควรจะทำดีหรือไม่ดีอะไรอย่างนี้นะคะ ก็มาดูกันแล้วกัน อันนี้จะเป็นระบบแบบคล้ายๆซื้อมาขายไปนะคะ แต่ว่าซื้อมาขายไปเนี่ยคำว่าซื้อมามันเหมือนเราต้องลงทุนเงินเนาะ แต่ช่องเราเนี่ยอย่างที่บอกนะคะ เราไม่ได้สนับสนุนการลงทุนใดๆเลยแต่ว่าช่องเราเป็นสายฟรีนะคะ สำหรับใครที่หาคริปโตมาฟรีๆเนี่ย แล้วเวลาจะถอนเงินเนี่ย ยังไงก็ต้องโอนเข้า บิทคับ หรือว่า wallet อื่นๆที่เป็นของประเทศไทยเนาะ ส่วนแอดเนี่ยใช้เป็นหลักก็คือ บิทคับ กับ Satang Pro นะคะ ก็วันนี้ก็โอนเข้า บิทคับ มาเนาะ แล้วก็มีเงินใน บิทคับ อยู่ส่วนหนึ่งด้วย ก็จะมาสอนการซื้อเหรียญขายเหรียญนะคะ แล้วก็ทำยังไงให้ได้กำไรประมาณนี้นะ ได้ทุกวันนะคะ ถ้าเราแบบรอบคอบแล้วก็ใจเย็นพอเนาะ อาจจะได้น้อยแต่ว่ามันได้ทุกวันแล้วก็ได้ชัวร์ๆด้วย แต่สำหรับใครที่ขาดทุนเนี่ยต้องมาดูกันว่าทำไมถึงขาดทุนนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเราจะไม่มีทางขาดทุนได้เลยถ้าเราใจเย็นพอเนาะ เอาล่ะขั้นต้นเลยนะคะ เพื่อนๆจะต้องมี บิทคับ นะคะ แล้วก็จะต้องยืนยันตัวตนไปจนถึงเลเวลหนึ่งให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็วิธียืนยันตัวตนหรือวิธีสมัครเนี่ยแอดจะแนบไว้ข้างล่างแล้วกัน เพราะว่าแอดเคยสอนไปแล้วเนาะ ส่วนทำไมถึงจะต้องเป็นถึงเลเวลหนึ่ง เพราะว่าถ้าใครยืนยันตัวตนแค่บัตรประชาชนเนี่ย มันจะเป็นเลเวลศูนย์นะคะ เราจะฝากถอนอะไรไม่ได้เลยเนาะ เพราะว่าขั้นต่ำมันจะคือแบบ มันจะต้องเป็นเลเวลหนึ่งเท่านั้นเนาะ ถึงจะทำ trade แบบนี้ แล้วก็จะฝากถอนอะไรคล่องตัวขึ้นนะคะ ก็ไปยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับใครที่มี บิทคับ แล้วยังไม่ได้ยืนยันตัวตนเนาะ เอาล่ะ เรามาดูยอดเงินของแอดก่อนเลยนะคะ อันนี้เราจะสอนทำในมือถือละกัน เพราะว่าเพื่อนๆส่วนใหญ่จะทำในมือถือเนาะ ยอดเงินของเราเนี่ย เราจะมาดูที่ wallet ตรงนี้ก็ได้นะคะ กดเข้าไป หลังจากนั้นนะคะแอดจะให้เห็นเลยว่าเงินของแอดเนี่ยมีอยู่แค่พันห้าเนาะ จริงๆตอนแรกมันมีไม่ถึงพันห้านะคะ แต่ว่าแอดได้กำไรมานิดหน่อยนะคะ ก็คือแบบใจเย็นมาก แล้วก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะคะ เพราะว่า แอดเนี่ยเป็นคนที่ ไม่ไม่อยากลงทุนอะไรเลยนะคะ แอดก็จะสะสมเหรียญที่แอดหาฟรีมาจากเว็บอื่นๆนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็โอนเข้ามา Bitkub เนาะ แล้วแอดก็จะมาทำกำไรแล้วก็ถอนอยู่เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าแอดตอนนี้ไม่มีงานประจำนะ ก็จะใช้เงินหมุนนะคะ เพราะฉะนั้นจำนวนเงินที่หมุนอยู่เนี่ย มันก็จะแบบมาเรื่อยๆนะคะ ไม่เยอะมากนะคะ เอาล่ะ พอเรามีเงินแล้วนะคะ นี่อันนี้เป็นเงินสดนะ อืม แอดมีอยู่แค่นี้ พันห้าร้อย นะคะ แล้วก็ไปที่ Market นะคะ เพราะเราจะซื้อขายเหรียญเพื่อให้ได้กำไรในทุกวันนะคะ กดเข้าไป วิธีดูนะคะ เราดูเบื้องต้นก่อนเลย เราอ่ะจะต้องซื้อถูกขายแพงถูกไหม เราถึงจะได้กำไรใช่ไหม เราก็มาดูว่าเหรียญไหนเนี่ยราคาตก แต่ว่าเราต้องใจเย็นมากนะ แอดจะสอนวิธีดูกราฟดูอะไรเงี้ยละเอียดเหมือนท่านอื่นไม่ได้นะคะ เพราะว่าแอดเนี่ยก็ยังไม่ได้เก่งพอที่จะสอนขนาดนั้นเนาะ แอดก็จะดูเบื้องต้นของแอด แล้วแอดก็ไม่ได้หวังกำไรทีเยอะๆนะคะ เพราะว่าเรามีทุนแค่พันห้าเนาะ ทุนของแอดเนี่ยไม่ไม่ได้มาจากการเติมนะ อย่างที่บอกมาจากการสะสมเหรียญนะคะ แอดต้องย้ำหลายๆครั้งนะ เพราะว่าหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยทำไมแอดต้องมาสอนให้เราลงทุนอะไรเงี้ย แอดไม่ได้อยากให้ทุกคนลงทุนนะคะ เอาล่ะ สมมุตินะคะ เราไปดู ยู เอส ดี ที กันเนาะ เพราะว่าเราดูเบื้องต้นกราฟข้างนอกเนี่ยมันตกอยู่นะคะ สมมุติเราจะซื้อวันนี้แหละ เราจะซื้อนะ แล้วกดเข้าไป ยู เอส ดี ที นะคะ กดเข้าไป เราสามารถดูตรงนี้นะ อันนี้คือกราฟโชว์ทุกหนึ่งนาที ห้านาที สิบห้านาทีเนี่ย เรากดไปสมมติ แอดแบบอยากได้ห้านาที กราฟมันก็จะย่อยมากเลยนะคะ มันจะเห็นแบบเป็นใหญ่ๆ คือมันแบบละเอียดยิบเลย แต่เราจะไม่เห็นภาพรวมนะคะ สมมติ แอดต้องการ สามสิบ นาทีอะ เราก็จะเห็นภาพรวมนะคะว่า วันนี้วันที่หนึ่งนะ มันเพิ่งเริ่มเดือนเนาะ วันที่หนึ่ง ตอนเที่ยงเนี่ยมันราคาอยู่ที่ประมาณนี้ อันนี้คือราคาจำนวนเป็นบาทนะคะ แต่ละเหรียญจำนวนบาทจะไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็สีเขียวสังเกตดีๆ ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วเนาะ สีเขียวก็คือแบบราคามันเริ่มขึ้น สีแดงคือราคามันเริ่มตกนะคะ เราก็มาดูกราฟอย่างเงี้ยว่าส่วนใหญ่นะคะ ในแต่ละวันเนี่ยมันจะขึ้นลงสุดแค่ไหนนะคะ แล้วก็มาดูวันที่ข้างล่างนะ อย่าลืมนะ อันนี้วันที่ สามสิบ กันยาช่วงเที่ยงอะไรเงี้ย จำนวนเนี่ยที่เป็นแบ่งตรงนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับกราฟตรงนี้ว่าเราเลือกเป็นกี่นาทีหรือกี่ชั่วโมงนะคะ ถ้าเราเลือกเป็นหนึ่งชั่วโมงเนี่ย มันก็จะย่อยให้เราเป็นวันเลยนะ หนึ่งวัน หนึ่งวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะย่อยให้เราแบบนี้เลยเนาะ มันก็มาดูนะคะ อย่างสมมติแอดเห็นนะ สองวันนี้เฮ้ยเหรียญมันราคาขึ้นมากเลย แล้วก็ แบบเหมือนกลไกการตลาดของสหรัฐหรือว่าของอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะต้องไปดูแบบข้อมูลด้วยนะ สำหรับใครที่เขาเก่งๆนะ แต่เราไม่ต้องดูก็ได้นะ เราดูแบบเบื้องต้น เราดูในระยะที่มันไม่ยาวมากนะคะ สักหนึ่งอาทิตย์เนาะ อ่ะ สมมติแอดจะเริ่มดูวันที่ห้านะคะ วันนี้นะ แล้วก็แอดก็มาดูนะคะว่าเนี่ยค่าเฉลี่ยของมันนะที่ขึ้นช่วงเนี้ยก็คือประมาณตรงนี้ <laughs> ขีดไม่ตรง อ่ะคิดซะว่าเป็นตรงนี้แล้วกันนะ สามสิบสี่จุดสี่ นะคะ เพราะฉะนั้นเรามันมีโอกาสที่จะขึ้นไปถึงราคาตรงนั้นอีก แต่อาจจะใช้เวลาหนึ่งวัน หรืออาจจะใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงก็ได้ กลไกการตลาดมันก็จะซับซ้อนนิดนึงนะคะ เราก็มาดูว่าถ้าเราต้องการที่จะขายเหรียญในราคาเท่านี้ เราควรจะซื้อเหรียญในราคาที่มันตกมาเท่าไหร่ เราก็มาดูนะคะว่าราคาที่มันตกเนี่ยมันจะอยู่ช่วงข้างล่างนะ อันนี้คือราคาที่ถูกนะคะ อ่ะ เฉลี่ยแล้วเนี่ยมันถูกสุดประมาณเท่านี้นะ ก็คือนี่ประมาณนี้ สามสิบสามจุดห้า นะคะ แต่ว่าเราดูจากกราฟของวันนี้ ถ้าเราจะเอากำไรภายในวันนี้นะคะ เราก็ดูว่ามันกราฟเนี่ยมันก็จะตกมาเฉลี่ยประมาณนี้นะ ปึ๊บ เฉลี่ยประมาณนี้ก็คือ สามสิบสามจุดแปด อันนี้มันจะเป็น แปดสิบแปด นะคะ ณ เวลานี้นะ แต่แอดอยากได้ถูกกว่านี้ แอดสมมติแอดตั้งราคาซื้อไว้เลย แอดยังไม่มีเหรียญนะ แอดมีเงินสดนะคะ เราก็เลื่อนขึ้นมานะ แล้วเราก็มากดที่ซื้อตรงนี้นะคะ แล้วให้เราเลือกตรงนี้นะ limit นะคะ เราจะต้องตั้งเองนะคะ เพราะว่าถ้าเป็น market เนี่ย เหมือนเราซื้อในราคาที่มันขายอยู่ตอนนี้เลย คือเราตั้งราคาเองไม่ได้นะคะ แล้วก็มากดที่ limit นะ แล้วแอดอะมีเงินอยู่พันห้า แอดต้องการซื้อเลยพันห้า แอดก็ใส่ไป หนึ่งพันห้าร้อยบาท แอดต้องการซื้อเหรียญเนี้ยในราคาที่มันถูกนะคะ เพื่อเราจะได้ไปขายแพงให้ได้กำไรเนาะ สมมติแอดซื้อในราคา แอดจะไม่ได้ซื้อในราคาที่สามารถซื้อได้ตอนนี้นะคะ เพราะว่าแอดจะยังไม่ซื้อนะ แต่แอดแค่จะยกตัวอย่างให้เห็น ราคาที่ซื้อได้ตอนนี้มันเป็นราคากลางคือประมาณนี้เนาะ เรามาดูตรงนี้ก็ได้นะคะ คำว่า trade เนี่ย มันจะมีความต้องการขายนะ มีคนเขาตั้งราคาขายไว้ สามสิบสามจุดแปดเก้า สามสิบสามจุดเก้าห้า อันนี้คือความต้องการซื้อนะคะ สามสิบสามจุดแปดสาม อะไรเงี้ย แอดจะตั้งไว้ที่ สามสิบสามจุดแปด นะคะ เอาล่ะ เลื่อนขึ้นมา เอาเลื่อนไม่ได้ เลื่อนขึ้นมานะคะ แอดจะซื้อที่ สามสิบสามจุดแปด นะคะ ถ้าใครพอใจราคานี้แล้วให้กดคำว่าซื้อนะ กดเข้าไป มันก็ถามว่าคุณต้องการซื้อออเดอร์นี้ไหม คุณก็กดโอเคนะคะ แต่แอดจะ cancel ไปก่อน เพราะว่าแอดจะไม่ซื้อจริงๆให้ดูนะ อืม แอดซื้อมานะคะ ในราคา สามสิบสามจุดแปด นะคะ แอดก็จะได้เหรียญเท่านี้นะคะ แอดซื้อในราคา หนึ่งพันห้าร้อย เนาะ จำนวนเงินที่ซื้อคือ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ ก็ได้เหรียญมาเท่านี้ สี่สิบสี่จุดสองหก นะคะ สมมุติพอมันกราฟมันขึ้นสูงมากแล้ว แล้วเราต้องการขายเพื่อเอากำไรเนาะ เราก็มาดูตรงนี้นะคะ ปุ่มขายแล้วกดเข้าไปเลย แล้วเราก็เลือกเหมือนเดิมนะคะ limit นะคะ มันจะอยู่ที่ limit อยู่แล้วนะคะ ส่วนใหญ่ เราต้องการขายทั้งหมดไหม เมื่อกี้เท่าไหร่นะ สี่สิบสี่จุดสองหก นะคะ สมมุติแอดซื้อมาแล้วนะ มันคือการสมมุตินะคะ สี่สิบสี่จุดสองหก เรามาคำนวณตรงนี้ได้เลยนะคะ ราคาที่เราต้องการขายเราซื้อมาเท่าไหร่ เราซื้อมา สามสิบสามจุดแปด เนาะ สมมุติแอดต้องการขาย สามสิบ สี่จุดห้า คือเราอะคำนวณราคาไว้ก่อนเลยว่าเราจะขายเท่าไหร่ โดยการดูกราฟเมื่อกี้อย่างที่แอดบอกนะคะ เราต้องดูกราฟว่าขึ้นลงสุดเท่าไหร่ช่วงนี้นะคะ สมมุติแอดต้องการขาย สามสิบสี่จุดห้า เนาะ แอดถ้ามันขึ้นมา สามสิบสี่จุดห้า แล้วคนซื้อราคานี้นะคะ เราเนี่ยก็จะได้เงินมาเลย เท่านี้ เมื่อกี้เรามี หนึ่งพันห้าร้อย นะ เราซื้อ หนึ่งพันห้าร้อย เราขาย เราขายได้ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสามจุดหนึ่งห้า เพราะฉะนั้นกำไรของเราในออเดอร์นี้คือ ยี่สิบสามจุดหนึ่งห้า นะคะ ถามว่ามันน้อยไหม มันก็ดูเหมือนน้อยนะ แต่ว่าเราไม่ได้ลงทุนอะไรนะคะ เราค่อยๆสะสมไปมันก็เยอะนะ บางคนเขาลงทุนทีเป็นล้านสองล้านอย่างเงี้ย กำไรวันหนึ่งเขาเป็นหมื่นเป็นแสนนะคะ แต่เราไม่ เราสายฟรีแล้วเราก็ไม่ได้แบบมีเงินเยอะขนาดนั้นนะ แต่เรากลับมีรายได้เข้ามาทุกวันนะ มันเป็นรายได้เสริมอีกแบบหนึ่งที่มันโคตรคุ้มเลยนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกนะ เราต้องใจเย็นเนาะ แอดก็ไม่รู้นะคะว่าถ้าเราขาย สามสิบสี่จุดห้า เนี่ยกราฟมันจะขึ้นมาตอนไหน ราคามันจะขึ้นตอนไหนนะคะ สมมติว่าเราซื้อขายเรียบร้อยเรามากดตรงนี้นะ เรามากดตรงนี้ สมมติเรากดขายไว้เนี่ย ออเดอร์มันก็จะขึ้นเรียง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 มาเลยนะคะ ในเหรียญนี้นะ อืม สมมติ เราไปดูเหรียญอื่นกันนะคะ เราก็กลับมาที่ Market นะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ดูเหรียญที่มันราคาตก แต่เราต้องคำนวณค่าเฉลี่ยของมันก่อนนะ ไม่ต้องคำนวณเองนะคะ เรามาดูที่ชาร์ตก็ได้ นี่ แล้วก็ย่อมัน ย่อมัน แล้วก็มาดูวันที่ ดูค่าเฉลี่ยของมันว่า เฮ้ย เฉลี่ยแล้วส่วนใหญ่มันขึ้นสูงสุดประมาณไหน เราอย่าเอายอดบนสุดเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ดูกราฟตลอดทั้งวันอะ มันขึ้นยอดบนบนสุดอะ เราก็จะกดขายไม่ทันนะคะ เพราะมันขึ้นบนสุดเร็ว มันก็จะลงเร็วเนาะ เราก็จะเอาค่าเฉลี่ยว่า เฮ้ยเนี่ย สามสี่ วันมาเนี้ย ค่าเฉลี่ยมันอยู่ประมาณตรงนี้เนาะ มันขึ้นสูงประมาณตรงเนี้ย เราก็ขายราคาประมาณตรงนี้นะ ส่วนค่าเฉลี่ยที่มันขายแบบต่ำสุดอะ ช่วง สองสาม วันมาเนี้ยคืออยู่ประมาณตรงนี้ เราก็ซื้อประมาณตรงนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าครั้งล่าสุดที่แอดได้มาเนี่ย แอดซื้อตรงนี้นะ แอดซื้อประมาณตรงนี้ วันที่สามสิบนะคะ แล้วแอดก็ขายได้ประมาณตรงนี้ อ่ะ แอดก็ได้กำไรมานะคะ ส่วนหนึ่งประมาณนี้เนาะ เพราะว่าแอดดูนะคะ หลายวันก่อนเนาะ นี่ แอดซื้อประมาณตรงนี้ เพราะว่าแอดคิดว่ามันอาจจะขึ้นก็ได้ เพราะกราฟช่วง ช่วงบนเนี่ยนะคะ มัน มันขึ้นลงเร็วนะคะ แล้วก็แอดดูหลายวันก่อนนะ แอดก็จะเห็นว่าเออ เฮ้ย มันลงแล้วมันก็ขึ้นประมาณนี้ แอดก็เลยคิดว่าพอมันลงมาถึงจุดใกล้ๆเคียงกันเนี่ย เนี่ย ใกล้ๆเคียงกันอย่างเงี้ยนะคะ แอดก็เลยซื้อ แล้วแอดก็คิดว่ามันน่าจะขึ้นแน่นอนเลย เพราะว่า Ethereum เนี่ย อันนี้คือเราเปิดมาหน้า Ethereum แล้วนะ Ethereum เนี่ย มันก็จะแบบขึ้นลงขึ้นลงอยู่แบบนี้ตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ใจเย็นเนาะ แล้วก็มาขายในราคาตรงนี้นะคะ เราตั้ง แอดตั้งขายไว้ล่วงหน้าเลย เพราะว่าแอดไม่มีเวลาที่จะมาเข้าดูตลอดนะคะ คือเราพอใจจะขายให้ได้กำไรตรงไหนเราก็ขายไปนะคะ แต่ถ้าเราไปตั้งราคาขายที่มันสูงเวอร์เนี่ย เราก็ไม่รู้จะรอกี่วันนะมันถึงจะขึ้น ดีไม่ดีมันอาจจะไม่ขึ้นเลยก็ได้นะ อืม แล้วก็มาดูนะคะ แค่นี้เอง แล้วก็วันก่อนนะคะ แอดจะบอกว่า นี่วันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ดเนาะ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก อ่ะ วันที่ยี่สิบหกนะคะ แอดเนี่ยจำกราฟนี้ได้เลยนะ แอดซื้อประมาณตรงนี้ ไหน นี่ ประมาณตรงนี้นะคะ คือแอดอะคิดว่ามันจะขึ้น ขึ้นแล้วไง ความรู้สึกคือเราอะดูกราฟไม่ได้เก่งเหมือนพวกมืออาชีพเนาะ เราก็จะใช้คำนวณเอานะคะ แล้วก็คิดว่าถ้าเราซื้อในราคาเนี้ยมันจะขึ้นเนาะ แต่มันกลายเป็นว่ามันตกตกตกลงมานะคะ จนถึงเที่ยงนะคะ อันนี้หกโมงประมาณเก้าโมงเช้านะคะ วันที่ยี่สิบหกประมาณเก้าโมงเช้านะคะ แล้วมันตกมาตรงนี้ประมาณเที่ยงบ่ายๆนะคะ แล้วก็แอดก็ขายยังไงว่าให้ได้กำไร แอดก็ตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ประมาณนี้ นี่ประมาณนี้เลยนะ เชื่อไหมแอดซื้อตั้งแต่ตรงนี้ค่ะ เนี่ยหกโมงวันที่ยี่สิบหกนะคะ ตอนเก้าโมงเช้า แอดตั้งขายไว้ แล้วมันขายได้วันที่ยี่สิบเจ็ดประมาณนี้ อืม ผ่านไปประมาณสัก ยี่สิบชั่วโมง เกือบๆนะคะ แอดถึงได้ขายได้ราคานี้ คือแอดใจแป้วแล้วว่า <laughs> นี่ฉันจะขาดทุนครั้งแรกใช่ไหม แล้วมันก็จะแบบว่ามันจะขึ้นไหม แล้วมันก็ขึ้นจริงๆนะคะ คือเราต้องใจเย็นจริงๆนะ เราถึงจะทำได้เนาะ ก็อาจจะอธิบายแบบสับสนนิดหน่อยบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าแอดก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงให้มันเข้าใจชัดเจนเนาะ เพราะว่าแอดก็ไม่ได้เก่งการดูกราฟขนาดนั้น แต่เราใช้ค่าเฉลี่ยเอาในชีวิตประจำวันนะคะ ว่าเวลาเราทำอะไรเราก็ต้องใช้ค่าเฉลี่ยเนาะ แล้วเพราะฉะนั้นการมาดูกราฟเนี่ยเราก็ต้องใช้ค่าเฉลี่ยนะคะ ว่า สองสาม วันนี้หรืออาทิตย์นี้มันจะมันค่าค่ากราฟเนี่ยมันขึ้นไปแบบไหนนะคะ เราก็จะหาเหรียญที่มันนิ่งๆนะคะ เหรียญที่นิ่งๆนะ เดี๋ยวแอดจะให้ดูนะคะ เราก็มาที่ Market เหมือนเดิมเนาะ เหรียญที่มันนิ่งๆ แล้วก็ขึ้นลงไม่ไม่ได้เหวี่ยงมากนะคะ ก็จะเป็นอันนี้ ยู เอส ดี ที นะคะ แต่ว่ากำไรจะน้อยถ้าเราถ้าเรามีเงินน้อยนะคะ กำไรก็จะน้อยเนาะ ก่อนหน้านี้ก็จะเป็น Ripple นะคะ ก็คือเหรียญนี้ที่แอดเล่นเล่นบ่อยๆนะคะ แล้ว Bitkub เนี่ยสังเกตดีๆนะ มันจะมีเหรียญของ Bitkub โดยตรงนะคะ ดูกราฟมันนะ ถ้าลงมันจะขึ้น แต่ว่ามันเคยมีแบบลงสุดๆ แล้วก็ขึ้นมานิดเดียวนะคะ แต่ช่วงนี้มันจะเป็นแบบนี้ตลอดเลย Bitkub ก็น่าเล่นนะคะ ตอนนี้แต่แอดเนี่ยกำลังรออันนี้อยู่นะคะ กำลังรอ Ethereum อยู่เนาะ เพราะว่าแอดมีเหรียญ Ethereum ในในแอปอื่นอยู่นิดหน่อยนะคะ ก็เลยว่าจะโอนกลับมา แล้วก็ราคาขึ้นเมื่อไหร่แอดจะขายนะคะ แอดก็จะได้เงินดีกว่าเดิมนิดนึงอะไรอย่างนี้ เอาเป็นว่าเราไม่ต้องลงทุนอะไรนะคะ เอาเหรียญที่เราสะสมกันมาจากเว็บฟรีๆที่แอดเคยสอนนะคะ แล้วก็โอนเข้ามา Bitkub ขายในราคาที่มันกำลังขึ้นนะคะ เราก็จะได้เงินจำนวนที่มากกว่าปกตินิดหน่อย แล้วก็เงินนั้นถ้าใครไม่ถอนออกจาก Bitkub นะคะ ก็เอามาทำแบบนี้นะคะ ซื้อมาขายไปในราคาที่ถูก เราก็จะได้กำไรทุกวันนะคะ อารมณ์เหมือนเราฝากแล้วเราก็เก็บดอกเบี้ยไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าดอกเบี้ยเนี่ยเราได้ทุกวันไม่เหมือนธนาคารที่ได้เป็นปีนะคะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ไม่ต้องลงทุน แต่ใครจะลงทุนแอดไม่ห้ามนะ แต่การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ วันนี้แอดไปก่อนละกันนะคะ สวัสดีค่ะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ